มหกรรมคุณภาพประจำปี 2566 มี 4 ประเภท 17 ผลงาน ประเภท CQI 11 เรื่อง 1. ถาดใส่ใจยังไงก็ไม่ตก คืออุปกรณ์รองรับเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน และลดการตกหล่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งในการผ่าตัดเล็กมักพบอุบัติการณ์ของตกหล่น อันเนื่องมาจากการวางเครื่องมือที่ใช้ทำหัตถการบริเวณหน้าอกผู้ป่วย จึงเป็นที่มาของถาดใส่ใจยังไงก็ไม่ตก 2. การตรวจวัดปริมาณจุลินทรีย์ในอากาศภายใต้ห้องปฏิบัติการปลอดภัย จุลินทรีย์เติบโตได้ดีในอากาศที่มีความชื้นมากกว่า 60% ขึ้นไป ดังนั้นการควบคุมปริมาณจุลินทรีย์ในอากาศจึงมีความสำคัญต่อห้องปฏิบัติการและสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานภายในทำได้โดยการระบายอากาศออกเพื่อลดความชื้น 3. ภาพเพื่อน้อง เป็นภาพวาดการ์ตูนแสดงถึงสถานที่และขั้นตอนต่างๆ เพื่อจะให้ผู้ป่วยออทิสติกรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่ บุคคลและให้ความร่วมมือต่อขั้นตอนการระงับความรู้สึกแบบทั่วไปของหน่วยวิสัญญีวิทยา
4
การอนุรักษ์พลังงานในระบบอัดอากาศ เป็นการติดตั้งอุปกรณ์ปรับความเร็วรอบและควบคุมการใช้พลังงานไฟฟ้า ให้กับเครื่องอัดอากาศที่จ่ายให้กับยูนิตทำฟัน ซึ่งเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ หากสามารถลดการใช้พลังงานลงได้ ค่าใช้จ่ายก็จะลดลงตามไปด้วย 5. ความพึงพอใจของทันตแพทย์จากหน่วยงานภายนอกต่อการให้บริการถ่ายภาพรังสี เพื่อการพัฒนาที่มีคุณภาพอย่างรอบด้านทางด้านการศึกษา และด้านการให้บริการของคลินิกรังสีวิทยาช่องปากและใบหน้าขากรรไกร ได้จัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจของทันตแพทย์ออนไลน์เป็น QR Code แนบไปพร้อมกับผลถ่ายภาพรังสีทางทันตกรรมแก่ผู้ป่วยนอก ที่ได้รับการส่งตัวจากหน่วยงานภายนอก 6. ถังทิ้งน้ำรักโลก เป็นถังที่มีกระถางต้นไม้เพื่อเอาไว้สำหรับเทน้ำหรือเศษน้ำแข็ง ซ้อนอยู่บนถังรองรับน้ำขนาดใหญ่ เพื่อลดปัญหาขยะที่มีน้ำหนักมากเกินไป น้ำไหลเลอะเทอะและส่งกลิ่นเหม็นอันเป็นเหตุมาจากผู้บริโภคไม่มีที่ทิ้งน้ำและน้ำแข็งก่อนแยกขยะ 7. ลูกบอลวัดระดับน้ำ การตรวจเช็คระดับน้ำในบ่อพักชั้นดาดฟ้านั้น มีความเสี่ยงและอันตราย เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในที่สูง ทีมช่างซ่อมบำรุงจึงได้พัฒนาและปรับปรุงให้สามารถดูระดับน้ำโดยผ่านการสังเกตระดับความสูงของธง 8. ถังวิเศษดักวัสดุ ปัญหาอ่างล้างมืออุดตันภายในคลินิก ที่เกิดจากการล้างวัสดุเครื่องมือทางทันตกรรมและเทลงไปในอ่างล้างมือ แก้ปัญหาได้โดยนำถังดักเศษวัสดุมาติดตั้งบริเวณใต้อ่าง เพื่อดักเศษวัสดุต่างๆ ก่อนปล่อยน้ำลงท่อน้ำทิ้ง 9. กรองสอสะดวก เป็นกรองสำหรับจัดเก็บหัวกรอฟันปลอมที่มีการจัดเรียงและใช้งานตามวันหมดอายุ ในลักษณะใช้ล่างเติมบน เพื่อให้สามารถหยิบใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว ลดปัญหาอุปกรณ์ที่ฆ่าเชื้อแล้วหมดอายุก่อนการใช้งาน 10. ระบบติดตามการตรวจสอบถังดับเพลิง คณะมีถังดับเพลิงที่กระจายอยู่ตามอาคารต่างๆจำนวน 400 ถังและตู้ดับเพลิง อีก 100 ชุด เพื่อช่วยให้การตรวจสอบดูแลรักษา สะดวกรวดเร็ว ไม่ตกหล่น จึงได้ทำแอปพลิเคชันจัดเก็บข้อมูลผ่าน QR Code เพื่อรายงานผลการตรวจสอบ 11 Carbon Credit for BCG in Faculty of Dentistry Mahidol University โดยมีนโยบายและส่งเสริมให้มีกิจกรรมการรีไซเคิล จึงจัดให้มีกิจกรรมขอความร่วมมือจากบุคลากรและผู้มารับบริการ คัดแยกประเภทของเสียอย่างถูกวิธี เพื่อลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ประเภท Innovation จำนวน 2 เรื่อง 1. เครื่องปั่นหมุนเตรียมเนื้อเยื่อ เครื่องปั่นหมุนเตรียมเนื้อเยื่อ ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยหลักการที่เน้นการหาวัสดุอุปกรณ์ราคาไม่แพง มีขายทั่วไปในท้องตลาดภายในประเทศ ใช้งานได้เทียบเท่าของเดิม และถาดวางภาชนะใส่ตัวอย่าง สามารถรองรับได้หลากหลายกว่าเดิม 2. อุปกรณ์น้ำวนแบบเคลื่อนที่สำหรับแช่เครื่องแก้วในห้องปฏิบัติการ เป็นชุดเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกในการล้างเครื่องมือที่จะประกอบไปด้วย 2 ส่วน คือถังแช่และถังน้ำวน ใช้หลักการนำน้ำที่แช่เครื่องแก้วในถังแช่วนกลับไปยังถังน้ำวนผ่านแผ่นใยกรองสิ่งสกปรก ซึ่งมีไบโอบอลวางอยู่ภายในกล่อง ประเภท KM จำนวน 1 เรื่อง 1. การติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน ตามตัวชี้วัดการจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงานของคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คือคู่มือที่นักวิเคราะห์นโยบายและแผนได้วิเคราะห์และรวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงาน มีความรู้ ความเข้าใจ รับทราบแนวทางขั้นตอนและระยะเวลาในการติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดของคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ประเภท R2R จำนวน 3 เรื่อง 1. การตรวจสอบอุปกรณ์ตู้แผงสวิตช์ควบคุมไฟฟ้าหลัก คือการนำข้อมูลมาวิเคราะห์หาสาเหตุก่อนวางแผนดำเนินการซ่อมบำรุงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่ต้องทำการปิดระบบไฟฟ้า 2. มาตรการประหยัดพลังงานการติดตั้งระบบบอลเทคนิคสำหรับระบบเครื่องทำความเย็น โดยการใช้ลูกบอลเทคนิคเข้าไปในท่อน้ำหล่อเย็น กระแสการไหลของน้ำในระบบจะพาลูกบอลเทคนิคดัน หรือเอาคราบสกปรกต่างๆ ออกมาทำให้ระบบระบายความร้อนทำงานได้ดีขึ้น ยืดอายุการทำงานของเครื่อง และช่วยประหยัดการใช้พลังงาน 3. ปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงาน และภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงของทันตบุคลากร คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นการศึกษาข้อมูลการปฏิบัติงาน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน